แพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมาจากดาราแหล่งสวรรค์ วิมานน้อย ลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ
เฮ้ย เอ็งเป็นสายให้ตำรวจใช่ไหมเนี่ย เอ็ง ตายซะเหอะไอ้ลิน